เมื่อธุรกิจขนาดใหญ่ระดับโลก เข้าไปลงทุนในประเทศต่างๆเพื่อขยายตลาด พวกเขามักจะมีความได้เปรียบจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด เทคโนโลยี หรือกระบวนการบริหารจัดการที่มีมาตรฐานสูง แต่เป็นที่น่าสนใจว่า ไม่ใช่ทุกตลาดที่บริษัทระดับโลกเหล่านี้สามารถเอาชนะได้ มีหลายกรณีที่บริษัทท้องถิ่น สามารถยืนหยัดต่อสู้จนกลายเป็นผู้ชนะในตลาดบ้านเกิดของตัวเอง วันนี้เรามาดูกันครับว่าพวกเขาทำได้อย่างไร จอลลี่บี ผึ้งน้อยที่จะเอาชนะแมคโดนัลล์ยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟาสต์ฟู้ด ในฟิลิปปินส์ จอลลี่บี ครองส่วนแบ่งตลาดอาหารจานด่วนถึง 29.7% ทิ้งห่างแมคโดนัลล์ที่มีเพียง 9.4% และ KFC ที่มี 2.8% ความสำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากกลยุทธ์ที่แยบยล โทนี่ทานกักเตียง ผู้ก่อตั้งจอลลี่บีและภรรยา ให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คนท้องถิ่นอย่างแท้จริง พวกเขาใช้เวลาเดินชิมเบอร์เกอร์ที่ทั่วมะนิลา ก่อนพัฒนาเมนูของตัวเอง จนได้สูตรที่ถูกปากคนฟิลิปปินส์ ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ หรือไก่ทอดสูตรพิเศษ ที่แตกต่างจากรสชาติมาตรฐานของแบรนด์ต่างชาติ นอกจากนี้ ยังใช้การตลาดที่เข้าถึงคนในประเทศ มีการใช้มาสคอตผึ้ง ที่สื่อถึงความขยันและความสุข พร้อมสโลแกนที่สื่อได้ตรงใจ รวมถึงการตั้งราคาที่เข้าถึงได้ จานใหญ่คุ้มค่า ตอบโจทย์กำลังซื้อของผู้บริโภค ประเทศตัวเอง โก ผู้ชนะ Uber ในสงครามแอป เรียกรถอย่างขาดลอย โก ครองตลาดแอปเรียกรถในญี่ปุ่นด้วยส่วนแบ่งถึง 70% ขณะที่ Uber เหลือเพียง 8-10% ความสำเร็จนี้เกิดจากการเข้าใจระบบนิเวศธุรกิจของญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง อิจิโร่ คาวานาเบะ ผู้บริหารโก ซึ่งมาจากครอบครัวผู้ประกอบการแท็กซี่รุ่นที่ 3 เข้าใจความต้องการของทั้งผู้โดยสารและผู้ให้บริการ เขาสามารถรวมกลุ่ม ผู้ประกอบการแท็กซี่ท้องถิ่น ให้มาร่วมพัฒนามาตรฐานให้บริการ และนำเสนอทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า Uber ที่ใช้รถส่วนตัวมาให้บริการลูกค้า ซึ่งสอดคล้องกับกฎระเบียบและวัฒนธรรมญี่ปุ่น ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก โก พัฒนาแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคชาวญี่ปุ่น ด้วยฟีเจอร์ที่ใส่ใจในรายละเอียด เช่น การจดจำค่ายแท็กซี่ที่ลูกค้าชื่นชอบ การสะสมไมล์ร่วมกับสายการบินท้องถิ่น รวมถึงระบบการคัดเลือกและฝึกอบรมคนขับที่เข้มงวด เพื่อรักษามาตรฐานการให้บริการในญี่ปุ่น ZUS Coffee เพิ่งเปิดไม่กี่ปีก็ชนะสตาร์บัคได้แล้ว ZUS Coffee ที่เพิ่งก่อตั้งในปี 2019 กลับสามารถแซงหน้าสตาร์บัคกลายเป็นร้านกาแฟอันดับหนึ่งของมาเลเซีย ด้วยความเข้าใจตลาดท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง พวกเขาเน้นกาแฟคุณภาพสูงในราคาที่จับต้องได้ เข้าใจว่าคนมาเลเซียต้องการคุณภาพ แต่ไม่อยากจ่ายแพง ที่สำคัญคือการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยได้รับการรองรับจากฮาลาลซึ่งสำคัญมากในประเทศมุสลิม ล่าสุด ซุสยังได้ประโยชน์จากกระแสต่อต้านสตาร์บัคที่ถูกมองว่าสนับสนุนอิสราเอลในสงครามกาซาจนทำให้สตาร์บัคในมาเลเซียมียอดขายลดลง 35% และอาจต้องปิดสาขาเกือบ100แห่ง นอกจากนี้ซุสยังใช้เทคโนโลยีเป็นจุดแข็ง ด้วยแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย บริการ Delivery และระบบสมาชิกที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ จากความสำเร็จของทั้ง 3 แบรนด์นี้ เราจะเห็นจุดที่น่าสนใจที่ทำให้พวกเขาสามารถชนะบริษัทระดับโลกได้ 1. เข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง การเข้าใจรสนิยมพฤติกรรมและความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคในประเทศ เห็นได้ชัดจากกรณีจอลลี่บีที่ใช้เวลาศึกษาและพัฒนาเมนูให้ถูกปากคนฟิลิปปินส์จนครองส่วนแบ่งตลาดถึง 29.7% แซงหน้าแมคโดนัลด์ที่มีเพียงแค่ 9.4% 2. ความคล่องตัวในการตัดสินใจ การที่บริษัทท้องถิ่นสามารถตัดสินใจได้เร็ว ไม่ต้องรอคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ในต่างประเทศ เช่นโก สามารถปรับเปลี่ยนฟีเจอร์และบริการให้เข้ากับความต้องการของคนญี่ปุ่นได้อย่างรวดเร็ว จนครองส่วนแบ่งตลาดถึง 70% 3. การผสมผสานนวัตกรรมกับความเป็นท้องถิ่น โดยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้ โดยยังคงรักษาอัตลักษณ์และคุณค่าท้องถิ่น อย่างที่ ZUS Coffee ทำได้ดี โดยการใช้เทคโนโลยีทันสมัยในการให้บริการ แต่ยังคงรักษามาตรฐานฮาลาลและความเป็นท้องถิ่น บทเรียนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าในโลกธุรกิจ ขนาดและทรัพยากรไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดเสมอไป การเข้าใจตลาดท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง และความสามารถในการปรับตัว อาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ชัยชนะที่ยั่งยืนกว่า